สวัสดีครับ สวัสดีฮะทุกท่านนะครับ อยู่กับผมแอดเบลติวสอบตำรวจนะครับ วันนี้วันนี้เราจะมาใบ้หวยกัน <laughs> ไม่ใช่นะครับ <laughs> สาม หก แปด เก้า นะครับ ที่แอดจะพูดถึงในวันนี้นะครับ งวดนี้ต้องมาแน่นอนนะครับสำหรับการสอบนายสิบตำรวจที่จะทำการสอบเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม เดือนหน้า สาม หก แปด เก้า ประเทศคู่เจรจานะครับของอาเซียน แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ วันนี้แอดจะถ่ายทอดเทคนิคนะครับในการจำนะครับ เริ่มจากบวกสามกันก่อนเลย คำจำกัดความเฉพาะบวกสามนะครับ แอดให้คำจำกัดความว่าทรงเจ๊ก ทรงเจ๊ก เคยได้ยินไหมทรงเจ๊ก ทรงเจ๊กเป็นลักษณะรูปพรรณสันฐานนะครับของบุคคลที่หน้าตาแบบตี๋ๆหน่อยหน้าจะเป็นแบบเหลี่ยมๆมาแบบนี้ เหลี่ยมๆตาตี๋ๆนะครับเขาเรียกว่าไอ้ทรงเจ๊ก ภาคเหนือเรียกทรงเจ๊ก หน้ามึงนี่ทรงเจ๊กจังวะ <laughs> นะครับทรงเจ๊กประกอบด้วยอะไรบ้างนะจำนะนะครับ หนึ่ง จีน ทรงเจ๊กไหมหน้าทรงเจ๊กไหมจีนประเทศที่สอง เกาหลีใต้ อีกอันหนึ่งนะครับที่มีภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นบวกสามเราจำใหม่เราไม่จำบวกสามเราจำทรงเจ๊กประกอบด้วย จีน ประเทศที่สองเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ประเทศที่สามญี่ปุ่นนะประเทศทั้งสามประเทศนะครับ อันนี้นะครับอยู่ในทวีปนะครับเอเชียตะวันออกต่อไปบวกหกทรงรวย นึกถึงหนังเจมส์บอนด์ที่แบบเขาจะแบบใส่สูทผูกไทนะ ใส่กางเกงแบบทรงแบบทรงรวยอะนะครับทรงรวยเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเทศธงชาตินี่นะคล้ายกันมากต่างกันอยู่นิดนึงนั่นก็คือประเทศออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์สองประเทศนี้คล้ายกันมากนะครับคล้ายกันก็คือในส่วนของธงชาตินะครับธงชาตินี่ถ้า search ดูนะแทบจะเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดากันเลยทีเดียวนะครับต่างกันอยู่นิดนึงนะครับไปดูรายละเอียดดูนะอ่ะอันนี้อยู่ในโซนของโอเชียเนีย ทรงรวย กับแขกนะครับ ประเทศ บวกหกนี่นะแล้วก็ อีกประเทศหนึ่งนะครับที่บอกว่าแขกนะครับแขกไอ้นึกถึงอะไรนึกถึงโรตีโรตีนึกถึงอะไรนึกถึงอินเดีย อ่า ทรงรวยกับแขก อันนี้บวกหก นะครับต่อไปบวกแปดอันนี้ให้คำจำกัดความว่าบ้าอำนาจในโลกนี้นะครับมีประเทศมหาอำนาจอยู่สองประเทศใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือ สหรัฐอเมริกากับ ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะไร รัสเซีย นะครับต่อไปนะครับบวกเก้านะครับอันนี้สุดท้ายละบวกเก้า นะครับอันนี้เพิ่มเข้ามาให้นึกถึงประเทศที่มีแบบต้นสนเยอะๆนะครับอากาศแบบหนาวๆนะ สายหนาวอ่ะ นะแอดให้คำจำกัดความว่าสายหนาว ประเทศอะไร แคนาดา อ่า ที่ให้ คำจับคำจำกัดความว่าสายหนาวคืออะไรรู้ป่ะ นั่นก็คือธงชาติเขาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบ ใบสนน่ะ แต่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรใบเมเปิลหรือใบทั้งอย่างที่เป็นรูปขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบนี้ แบบนี้เออ สีขาวแดงนะครับใบนะเป็นสีแดงตรงกลางเป็นสีขาวสองข้างเป็นสีแดง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเสริมให้ นะครับ ก็ มาแน่นอนงวดนี้ นะครับงวดนี้มาแน่นอน สาม หก แปด เก้า นะครับเพื่อนๆไปดูอะไรเพิ่มเติม ตามนี้นะหนึ่งตราแผ่นดิน นะครับสองนะครับสกุลเงิน นะครับ สาม นะครับภาษาราชการกับภาษาท้องถิ่น อ่า สี่นะครับอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มประจำชาติ นะครับ อันที่ห้าประเพณี นะครับ อันที่หก สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ สุดท้าย การแต่งกาย นะครับแล้วก็วัฒนธรรม ไปดูเจ็ดเรื่องนี้มาวันนี้แอด ถ่ายทอดเทคนิคนี้ไป นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับ แจ้งข่าวกันก่อนนะครับวันที่หนึ่งกับ ถึงวันที่ห้านะครับธันวานี้แอดไม่ได้ stream ทางเพจหลักนะครับจะ move นะครับไปอยู่กลุ่มปิดนะครับที่สร้างขึ้นมาเฉพาะในนั้นก็แอดก็จะทำการไลฟ์สด นะครับสอนแบบไลฟ์สด ตัวๆเลยนะ นะครับใครที่ไปสอบวันที่สิบสามธันวานี้อย่าพลาดนะครับไปเจอกันที่กลุ่มปิดนะนะครับพี่รอนะพวกเองอยู่ในกลุ่มนะเออไปเจอกัน นะครับแอดจะถ่ายทอดนะวิทยายุทธนะครับใครที่ไปสอบวันที่สิบสามนี่นะจะใส่แบบเต็มเหนียวเต็มแม็กนะครับ อัดเข้าไป อัดเข้าไปนะช่วงสุดท้ายแล้วไง นะจัดเต็มกันหน่อยนะครับเจอกัน ที่กลุ่มปิดนะครับสนใจนะครับรายละเอียดนะครับทัก inbox เข้ามาเดี๋ยวแอดแจ้งให้ นะครับค่าใช้จ่าย หลักร้อยคุณภาพหลักล้าน <laughs> บอกกันอย่างนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับฝากติดตาม กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เปิดการมองเห็นให้ด้วยนะสำหรับเพจติวสอบตำรวจเจอกันใหม่นะครับสวัสดีฮะ เจอกันกลุ่มปิด วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าสนใจ inbox มานะไป